ทานเรื่อง เจ้าชายกบ ก่อนดูอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ชอบเล่นโยนลูกบอลเพียงลำพังในปราสาท วันหนึ่ง เธอโยนลูกบอลขึ้นไป แต่รับพลาด ลูกบอลกระเด็นตกลงไปในสระน้ำ เจ้าหญิงเสียพระทัยอย่างมาก ทรงตรัสว่าถ้าผู้ใดเก็บลูกบอลมาคืนได้ จะตอบแทนให้ด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุด เจ้ากบน้อยตัวหนึ่งได้ยิน ก็เข้าไปอาสา ถ้าหม่อมฉันรับอาสาเอาลูกบอลทองขึ้นมาให้ เจ้าหญิงจะต้องรับหม่อมฉันไว้เป็นเพื่อนสนิท ให้นั่งคู่โต๊ะเสวย และนอนเคียงข้างเจ้าหญิงได้ไหม ด้วยความอยากได้ลูกบอลทองคืน เจ้าหญิงจึงรับปาก ตอบตกลงทันที เสร็จแล้วเจ้ากบน้อยก็รีบดำลงไปในน้ำสักพักใหญ่ ก็โผล่ขึ้นมา ปากคาบลูกบอลทองส่งให้เจ้าหญิง เจ้าหญิงรับลูกบอล แล้วก็เดินจากไป พอตกถึงเย็น ขณะเจ้าหญิงนั่งอยู่ที่โต๊ะเสวย ร่วมกับพระราชาและพระราชินี ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังกึกกึก มาหยุดที่หน้าประตู แล้วก็มีเสียงที่เคาะประตู เรียกชื่อเจ้าหญิง แต่เจ้าหญิงทรงนิ่งเฉย เสียงที่หน้าประตูดังขึ้นอีก เจ้าหญิง โปรดเปิดประตูรับหม่อมฉันด้วย เจ้าหญิงทรงเดินไปเปิดประตู เห็นกบตัวที่พบในสวน เจ้าหญิงจึงทำเฉยแล้วปิดประตู แล้วกลับไปที่โต๊ะ พระราชาทรงสงนพระทัยมาก รับสั่งถามเจ้าหญิงว่า มีอะไรที่หน้าประตู ยังไม่ทันที่เจ้าหญิงจะตอบอย่างไร ก็มีเสียงเคาะประตูอีก มีเสียงพูดว่า โปรดเปิดประตูรับหม่อมฉันด้วย เจ้าหญิงสัญญาว่าจะรับหม่อมฉันไว้เป็นเพื่อนสนิท หม่อมฉันมาถึงแล้ว โปรดเปิดประตูรับหม่อมฉันด้วย พระราชาและพระราชินีได้ยินดังนั้น ก็ไต่ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น เจ้าหญิงทรงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และกล่าวว่า ลูกไม่คิดว่ากบจะทิ้งสระขึ้นมาอยู่บนบกได้ จึงได้ให้สัญญา พระราชาพูดว่า ถ้าลูกได้ให้สัญญาไว้เช่นนั้น ก็ต้องทำตามสัญญา จงไปเปิดประตูรับกบเข้ามา เจ้าหญิงทรงทำตามคำสั่ง ฝ่ายกบเมื่อเข้ามาในห้องได้แล้ว ก็กระโดดขึ้นนั่งบนเก้าอี้ นั่งคู่กับเจ้าหญิง กินอาหารในจานอย่างอร็ดอร่อย เมื่อกบกินอาหารเสร็จแล้วก็พูดขึ้นว่า ง่วงนอนจริง คราวนี้เจ้าหญิงจะต้องพาหม่อมฉันขึ้นไปนอนบนเตียงด้วยละ เจ้าหญิงทรงเสียพระทัยมาก ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยเสียงอันดัง พระราชาได้รับสั่งว่า ลูกได้ให้สัญญาไว้อย่างนั้น จะต้องทำตามสัญญา จงพากบขึ้นไปนอนบนเตียงของลูกเดี๋ยวนี้ เจ้าหญิงได้พากบขึ้นไปข้างบน เมื่อเข้าไปในห้อง เจ้าหญิงทำท่าจะโยนกบไปที่มุมห้อง แต่กบร้องขึ้นว่า เจ้าหญิงต้องทำตามสัญญา พูดแล้วกบก็กระโดดขึ้นไปนอนบนเตียงของเจ้าหญิง เจ้าหญิงรู้สึกรังเกียจมาก กบพูดอีกครั้งว่า ถ้าเจ้าหญิงไม่ยอมให้หม่อมฉันนอนบนเตียง หม่อมฉันจะไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบว่า เจ้าหญิงไม่ทำตามสัญญา เจ้าหญิงได้ยินดังนั้นทรงโกรธมาก จับกบเหวี่ยงไปมุมห้อง กบก็เลยต้องลงไปหงายท้อง นอนแผ่สองสลึง สลบแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นในทันที ทันใดนั้น เจ้าหญิงเมื่อเห็นกบนอนสลบนิ่ง ไม่ไหวติงเข้าดังนั้นก็ตกพระทัยเป็นอย่างมาก ทรงตรงเข้าไปที่ใกล้ๆ แล้วเอื้อมพระหัตถ์ไปแตะตามร่างกายของมัน แล้วยิ่งเจ้าหญิงไม่เห็นว่ามันหายใจ และขยับเขยื้อนเข้าไปอย่างนั้น หญิงจึงได้สำนึกผิด คิดว่า นี่เราคงจะทำโหดร้ายกับมันมากเกินไปเสียแล้ว ฉันขอโทษด้วย ฉันไม่ได้ตั้งใจ อย่าเพิ่งตายนะ ได้โปรดลุกขึ้นมาเถิดเจ้ากบน้อยเอ๋ย พูดจบ น้ำตาอันใสสะอาดจากดวงพระเนตรของพระองค์ก็เอ่อล้น ร่วงหล่นลงไปสัมผัสเอาเข้ากับร่างของเจ้ากบ ทันใดนั่นเองก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ กบที่มีรูปร่างน่าเกลียดได้กลายเป็นเจ้าชายรูปงาม เจ้าชายทรงเล่าให้เจ้าหญิงฟังว่า หม่อมฉันคือเจ้าชายที่ถูกแม่มดสาปให้กลายเป็นกบ และสิ่งที่จะถอนคำสาปได้ ก็มีแต่หยาดน้ำตาอันบริสุทธิ์ และมีเมตตาของพระองค์เท่านั้นพระเจ้าข้า มีแต่เจ้าหญิงองค์เดียว เท่านั้นที่จะแก้คำสาปได้ พระราชาและพระราชินี ทรงดีพระทัยมาก ทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งสองพระองค์ทรงจัดพิธีแต่งงานให้แก่เจ้าชายและเจ้าหญิงอย่างใหญ่โต ในพิธีแต่งงานมีชาวเมืองเป็นจำนวนมากพากันโห่ร้องแสดงความยินดี ให้แก่เจ้าชายและเจ้าหญิงด้วยความพึงพอใจดีใจกันเป็นอย่างมาก จบแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องเจ้าชายกบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ